สวัสดีครับ
ดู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  พูดจาสุภาพสุภาพหน่อยไม่ได้หมด
อ่า ตอนนี้ ก็
นี่
อยู่กับเกม PointBank หรือรู้จักกันใน
เอ้ย
พี บี นะครับ
สวยแล้วเอาปืนผิดมา
ก็เป็นเกมในค่าย Garena เกมหนึ่ง
ไม่ต้องบอกเขาก็รู้กัน
ซึ่ง ผมเพิ่งจะเพิ่ง ผมเพิ่งจะเล่นได้สองวันเอง นี่วันที่สอง
เอ้ยอันนี้อาจจะกลางหน่อยใช้ผิดปืน
เดี๋ยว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  เอ้ย
นำไปใช้ลูกซอง
โอ๊บโอ
อ้าวได้คิวเช้ย
โอ้ หนึ่งแต้มไป
แล้วไอ้ไอ้แนทพีเอ็นนี่
อ้าวเด้ง
อ้าว
เดี๋ยว
เด้งว่ะเฮ้ยค้างเด้งโอเคมา เฮ้ย
เอ้ย
กระตุกกระตุก
หมด
เออนั่นแหละ
มาเล่นปืนละไอ้คนนี้เพื่อนผมนะชื่อแนทนะ
โอ้ย ก็ตอนเล่นอาจจะไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาจจะต้องใจจดใจจ่อนิดนึง
เฮ้ยเล่น เล่นตามปกติเลย
โอเค
เล่นตามปกติเลย
ว่าคือแบบตอนเล่นส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้พูด ต้องบอกท่านผู้ชมไปด้วย
ใครชมวะ
เรื่องมัน เอาตายแล้วเหรอ
เล่น เล่นอาร์คเหรอ ทำไมถึงทำกับฉันได้
อ้าวคนละทีมนี่ โธ่
พี่ พี่รู้เหรอ เอ้ย เอฟ อาร์ ซี พี่ก๊อตส่งอะไรวะ
อ้าวน้ำหายไปไหน
อุ้ยแตกแป๊บ
Headshot
อ้าวเฮ็ด
รู้จักไหม Headshot
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยไปไปขวาแล้วไปขวาแล้วมั้งนะ เอาบวกแล้วเออ
คิวแรกเอ๋ เอ้ยสองคนเหรอ
โอ้ย
อ๋อ
เออสอง
สองหนึ่งว่ะ
ชัดชัดตาเด
สองหนึ่งตอนแรกใช้ลูกซองนะ
เด เดเดอ๊ะ
อุ้ยหน้ากากหลุด โอ้ยลุ่มดีว่ะ
เฮ้ยลุมแล้วจะชนะได้ยังไง เอ๊ะ เอาไป
อุ้ย
Headshot
มาไม่พูดจา
รู้จักว่า Headshot
ตายไหมตายไหม
เอ้ย
ตาย
ไม
ไม่หนีเอา
่
เป็น Headshot
ไม่
แตกแตกแตก
ออยแตก พูดให้ครบครบอ๋ออ๋อหัวแตก
หัวหัว หัว
หัวอะไร
หัวหัวหัว
<laughs> โอเค โอเคหัว
หัวคนน่ะ
ครับ
แนทแนทสู้รู้ว่าเจ็บอะรู้ว่าเจ็บ
อะไรหรือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รู้ว่าเจ็บ เลือดเหลือเท่าไหร่
เจ็บนี้อีกนาน
ไอ้แนทเลือดเหลือเท่าไหร่
เจ็บนี้จนวันตาย
สิบหกเอ้ยหกหกหก
เฮ้ย สี่เท่าแล้วอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดันดัน
โอ้ย
ดันเลยดันเลยดันดันดันอ่ะรู้แล้วอยู่ไหน
เฮ้ยโอ้โห ลุมอ่ะ
อ้าวโอ้
จำไว้จำไว้
ไม่เขาเรียกว่าทีมเวิร์ก
ใช่
ครับ
คนหนึ่งต้องล่อ
มานะไอ้แน็กตาหน้ามาอยู่ด้วยกันนะ
แล้วทำไมต้องเป็นตัวล่อ โหดร้าย
<laughs>
อย่าอย่า
ไอ้แน็กตาหน้าอยู่ด้วยกันนะ
อย่าอย่ารังแกไก่
ร้อยคิว
เออยิงแล้วเว้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงยิงยิง
โอ้
อุ้ยแตกแตกอยู่ไหนวะหาตัวไม่เจอ
ย แตกอีกแล้วพูดครบๆหน่อย
หัวแตกหัวแตก
ครับ
อยู่ไหนอะฮาร์ดอยู่ไหนหาตัวไม่เจอได้ยินแต่เสียงสองคิดอะใครจะคิด
เลือดเหลือ
ว่าไงครับ
เลือดเหลือสิบสามอ่ะ
อุ้ยอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วอ้าวตาย
ตายแล้ว แง แง
เลือดเหลือสิบสามนี่ถ้าไม่ตายได้ไปลาหมาเกิดเลย
จอจอ
นี่เลือดเหลือหกอะฆ่าไม่ตายไปลาหมาบวชไป
จอ จอ
เมื่อกี้ก็ฆ่าไม่ตายไม่ใช่เหรอ
เป็นขวานที่ทรงพลังจิมจิม สามารถ
ขวานทุกอันก็
ฮาร์ดไปขวาแล้วฮาร์ดไปขวาแล้วฮาร์ดไปขวาแล้ว
เป็นสามารถที่จะทำลายอิฐได้
เออ
ขวานทุกอันก็ทำลายนี่ไม่หรอ
แตก
สุดยอดมากเอ้ย เล่นอยู่เห็นไหมเนี่ย เล่นอยู่เข้าใจไหม
ฮาร์ดอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
อุ้ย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 
ใช้มีดด้วย ใช้มีดด้วย
อุ้ยอาร์ตอาร์ตทำไมอาร์ตทำไมเกิดเร็วทำไมฮาร์ดเกิดเร็วไม่
ใช้มีดด้วย
respawn อ่ะห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ไม่มี
ทำไมเกิดเร็วเฮ้ยมาขวามาขวา
ขวาก็สีที่เขาอยู่ซ้ายกัน
เขาเรียกว่าสิทธิพิเศษ
ฮะ
หรือเปล่า
ขวาไม่เหรอนั่นมาขวาแล้วก็เดินมากลางแล้วก็ไปซ้าย
เออเออเออ เออ
ฟันกำแพงตรงนี้ก่อน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าสัมผัสได้ ข้ามีข้าคือเอยันทิพย์ข้าสัมผัสได้ว่าหาอยู่ใกล้ๆนี้พลังงานนี่ชัดมาเลย เอ้ยนั่นไง
นี่
โอ้
เฮ้ยแตกไหมแตกแป๊บ
ใกล้จิมจิม
โอ้โหละสกอร์แปดแปดกับสี่สี่
เออ
งานเลขสวยไงเลขสวย
โอ้
เสมออยู่เสมออยู่
ยละนอ เจ็บปวด ถึง ขิกไง
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ขิกนี่ร้องเลย วิวิวิขิกนี่ร้องเลยเอาไปกิน ไม่โดน
นั่งทำไมตรงนี้ นั่งทำไมตรงนี้
เอา เอาเอาตายแล้วเหรอ
ฮะเมื่อยเมื่อยต้องนั่ง
อีไม่ต้องนั่งนั่งยองๆก็ได้
ไอ้ฮาร์ดเกิดยังวะ
ไม่รู้ เกิดแล้ว เต็มเต็มเลย เกิดแล้วเต็มเต็มเลย
อุ้ยติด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 เฮ้ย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  อยู่ไหนวะโอ้โหดี
เฮ้ยเห็นเห็นแบบเห็นแบบ
โอ้โห โอ้โหแล้วคลิกระยะนี้โอ้โห
เป็นอะไรที่แบบ
อาร์ตเอาอะไรไปสู้วะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใครขว้างมาใครขว้างมา ใครขว้างมาใครขว้างมาเฮ้ย
เอาตาย เอากระทืบซ้ำกระทืบซ้ำเอาเกิดเร็วจังวะ
ก็ทำไมเป็นคนนี้ทำไมเป็นคนนี้
เกิดยัง
มาไม่ไม่มา
ครับ
เตอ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  เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้
ลูกอะไรกลมๆมาแล้วมาแล้ว
เอาระเบิดมาทำไม
เออ
เออกำลังเดินเข้ากำบังเลยแตกแป๊บ้
โอ ย
เฮ้ยลำสองแต้มไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
มาเอาเอาเดี๋ยวเลยมาเล่นเลยเล่นเลย
มาเอ้ยสามสามนาที
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยสามนาทีทันอยู่แล้ว
ชิว
ทันอยู่แล้วทันอยู่แล้วสามนาที
ๆยกเว้นยกเว้นเราจะตายอีก
มามา
โอ้เกือบหัวแตกแล้วเมื่อกี้
เยี่ยม
อ้าว
เยี่ยม
นี
กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำกระทืบกระทืบเอ้ยเกิดแล้ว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 วิ่ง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 
่ เออ
วิ่งทำไมอ่ะ
นี่เขาเรียกว่า step dance
เออ มายังวะโอ้เสียงเครื่องบินก็กบจังเลย มาแล้ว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 
เฮ้ยใจเย็น
อุ้ยแตกแป๊บ นั่นแหละนั่นแหละวิ่งไปวิ่งไป
อะไร อะไร
เอ้า
อะไร
อะไรวะ
อะไร
อ่าโดนฮะโดนเหลาอ่ะโดนเหลา
อะไร โดนโดนไล่โดนไล่ฆ่า โดยนักฆ่ามืออาชีพ
ฮาร์ดเกิดยัง ฮาร์ดเกิดเกิดแล้วมั้ง
ยังไม่เกิด
เกิดละ
เอาเว้ย เหรอ
เดี๋ยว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 
ตุ้ม โอ้โห
แตกไปแตกไป
อ้าวปะ
แตกไป
อาร์คระยะนี้อาร์คระยะนี้
ดูที่ทันแล้วทันแล้ว ทันแล้ว
เกิดแล้วอาร์ฮาร์ดเกิดแล้ว
ยังไม่ได้เกิด
ห้ามตายห้ามตาย ไม่เกิดอะไรล่ะรู้รู้รู้แล้วว่าเกิดแล้ว
ครับ ฮะ คุย อัดวิดีโออยู่
โอ้โหเปลี่ยนลูกกระสุนอยู่ใจเย็น
เอ้ย
ทีหลังอย่าเปลี่ยน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จำแล้วนำไปใช้โอเค
เมื่อกี้ ช่างเป็นการฆ่าที่โหดร้ายจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขว้างอะไรมา
มายังมายัง
ตูม
มา
แตกไปครับแตกไป
แล้ว เดี๋ยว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 ขว้างผิด
ฮะ
อ้าวตายแล้วเหรอ
ทำไรพี่แตกไปแล้วไงเมื่อกี้แตกนะ
ทำไมตาย อ๋ออ๋ออ๋อเน็ต
หัวนะหัวนะ
เน็ตระดับเหลือง
มาแล้วมาแล้วมาขวามาขวา
เลือดเหลือร้อยเดียว
เออหาหาย อาเจ๊ไปไหนอ้าว
หายไปไหนเอ้ยนำสองแต้มแล้ววะ
เอ้ยสู้ไปสู้ไปเดี๋ยวเข้าไปประชิดตัวเอง
ดันเลยดันบ่ดันบ่ดันหรือไม่ดัน
ดันอะไรดันอะไร
ดัน